เมนูประจำวันครับทุกคนสำหรับร้านเรา ถ่ายน้ำมันเครื่องครับวันนี้มาดูขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่อง ของช่างที่ร้านเราครับทุกคนนี่ครับตัวนี้เป็น ดรีม เก้าเก้า นะครับทุกคนหรือว่า ดรีม เอ็กเซล นะครับทุกคนหาดูได้ยากนะครับรุ่นนี้ คันนี้เดิมมากนะครับทุกคน ครับ วิธีการทำงาน ของช่างของเรานะครับวันนี้นี่ครับมีเยอะนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูช่างบัตร เอฟ เจ เราถ่ายน้ำมันเครื่องกันครับทุกคน วิธีถ่ายน้ำมันเครื่องก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับทุกคน มีถาดตัวหนึ่งลูกบล็อกเบอร์ สิบเจ็ด คีมตัวหนึ่งแล้วก็ด้ามบล็อกแล้วก็น้ำมันเครื่องแล้วก็ถาด แล้วก็กรวยเติมน้ำมันแค่นั้นเองครับทุกคน ก่อน เปลี่ยนก็ต้องระวังนะครับถ้าลูกค้าขับรถมาก็ระวังท่อไอเสียร้อนด้วยนะครับทุกคน ระมัดระวังด้วยนะครับ ง่ายๆ บริการพร้อมตั้งเบรกตั้งโซ่ให้ฟรีนะครับทุกคนถ่ายน้ำมันเครื่องของเรา ที่ร้านเราแล้วก็ ตั้งเบรกตั้งโซ่ฟรีครับเพื่อนๆนี่ครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับเห็นไหมครับทุกคน นะครับ ช่วงรอน้ำมัน หยดให้หมดนะครับ ก็จะตั้งเบรกตั้งโซ่รอนะครับทุกคน นี่คือ วิธีการทำงานที่ร้านของเรานะครับทุกคน ครับน้องพัดก็จะตั้งโซ่แล้วก็ตั้งเบรกให้ลูกค้าไปด้วยนะครับช่วงรอน้ำมัน เครื่องหยดให้หมดนะครับ พอตั้งเบรกตั้งโซ่เสร็จปุ๊บก็เราก็จะมา ปิดน้ำมันเครื่องนะครับ ใต้ท้องเครื่องนะครับแล้วก็ค่อยเทน้ำมันเครื่อง ใส่ให้ลูกค้าก็ส่งมอบรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทาง เอฟ เจ Motor ของเรานะครับ ได้นำเสนอคลิป แบ่งปันเพื่อนๆนะครับวิธี การทำงานหรือว่าวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองครับ เพียงมีเครื่องมือไม่กี่ตัวก็สามารถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตั้งโซ่ตั้งเบรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ครับมาถึงขั้นตอนการ ขันน็อต น้ำมันเครื่องนะครับทุกคนหรือว่าน็อตแทงน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งอย่าลืมนะทุกคนอย่าลืม อย่าลืมขันน็อตน้ำมันเครื่องนะครับไม่ใช่เทลงไปก็น้ำมันไหล ทิ้งหมดนะครับเสียดายนะครับ ครั้งก็ล็อกล็อกให้ตึงมือพอนะครับ น้ำมันเครื่องเนี่ยเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยล็อกให้แค่ตึงมือพอไม่ต้องถึงกับ แน่นหรือว่ารูดนะครับระวังท่อไอเสียร้อนด้วยนะแต่ถ้าเป็นรถของเราเองก็ไม่เป็นไรนะครับจอดไว้ให้เครื่องเย็นแล้วค่อยถ่ายได้นะครับ แต่รถร้านมอเตอร์ไซค์ที่มาซ่อมก็ส่วนมากเขาจะขับรถมา ช่างต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเวลาโดนท่อไอเสียแล้วมือก็จะพองนะทุกคน นะครับ นี่ครับทุกคน นะครับโอ้โหนี่ถือว่าเป็นช่างที่ชำนาญนะครับไม่ต้องใช้กรวยเลยนะครับน้องพัดเรา เทเลยนะครับ เทน้ำมันเครื่องเลยนะครับทุกคนไม่ต้องใช้กรวยนะครับ นี่ไงครับช่างเราแน่นอนนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับทุกคน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องคันหนึ่งพร้อมตั้งโซ่ตั้งเบรกก็ใช้เวลาเต็มที่เลยก็ประมาณห้านาทีนะครับ ฝากกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับ